อ่าพี่ลงไปก่อนผมจะได้
เหยียบไม่ทัน สถานีรถไฟลำพูน เราซื้อตั๋วตรงไหน ตรงจำหน่ายตั๋ว สวัสดีค่ะ ตั๋วไปลำปางค่ะ บอกเบอร์ได้ไหมคะ
ครับรถออกเก้าโมงนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงที่สถานีรถไฟลำพูนเรียบร้อยแล้ว เวลา แปดโมงสี่สิบห้านาทีรถออก เก้าโมง เดินเข้ามา เป็นแบบนี้ ซื้อตั๋วทางนี้ ในเว็บอะบอกว่ามี เก้าโมง แล้วก็บ่ายสามใช่ไหม แต่จริงๆมันมี สิบโมงด้วยล่ะ สถานีเขาดีเนาะ สวยจัง ห้องน้ำที่สถานีรถไฟลำพูน กลางๆนะ ไม่แย่มาก แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเลิศหรูอลังการ เข้าฟรี ก็โอเคนะ ไม่มีกระดาษ วิธีการข้ามทางก็ง่ายๆแค่นี้เอง แหม ยุโรปทำเป็นดัดจริตต้องไปข้ามทางข้าม เราก็
ถ้าถ้าลงใต้ดินก็ลงแล้วก็ขึ้น
<laughs> ไม่คือจี้ดัดจริตมากเลย เดิน เดินมาถึงมันข้ามทางไหนวะ เราก็มอง เอ๊ะ มันข้ามทางไหนวะ แล้วคนที่เขาขายอาหารน่ะ เขาก็เลยบอกว่าชานชาลาสองค่ะลูก แล้วมันไปยังไงคะ ก็ข้ามไปทางนี้สิคะ <laughs> เอาเราก็แบบว่าแหกมากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่สังเกตนะ อันนี้คือหนึ่งหนึ่งแทร็กเท่านั้นนะฉะนั้นมันแคบๆนะ ฝั่งนู้นเขาก็เลยไม่ได้ใช้
อ๋อ อ๋อ ฝั่งนั้นไม่ได้ใช้ ก็เลยไม่มีทางข้าม มีสองแทร็ก แทร็กนี้กับแทร็กนั้น
คือถ้าสองแทร็กคือวิ่งสวนกันได้
เที่ยวไทยต้องใช้ปากเยอะๆหน่อยนะ
กำลังจะขึ้นรถไฟไทยเป็นครั้งที่สองในชีวิต
หึ มีครั้งแรกด้วยเหรอ?
ครั้งแรกตอนเด็กตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
โอ้ โหนั้นไม่นับมะ
บ้านอยู่ไม่ไกลจากหัวลำโพง ยังไม่ได้ขึ้นแต่ว่าจากตรงสถานีมาจนถึงตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่ แต่แค่ว่าไอ้รอบรถอ่ะมันน้อยไปหน่อย คือเข้าใจว่าขบวนรถไฟอ่ะมีตั้งแต่สมัยรห้าแล้วหมายถึงว่าเส้นทางอะนะ เหนือก็มาถึงเชียงใหม่ อีสานก็ไปถึงไหนไม่รู้หนึ่งเส้น ใต้ก็อีกหนึ่งเส้น ตะวันออกก็อีกหนึ่งเส้น คือจริงๆน่าจะมีแตกสายภาคเดียวกัน
คือมันควรจะต้องไปถึงทุกจังหวัดของประเทศไทยใช่ไหม?
ใช่ เออแล้วแล้วกรุงเทพเชียงใหม่แต่ว่าเชียงรายนี่ก็อีกนิดนึง ต่อไปอีกนิดนึงให้ไปถึงเชียงรายมีเปล่าไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ว่ามีรถไฟ
ไม่ถึงเหรอ? อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
เชียงใหม่เชียงรายไหมแต่ว่าเดาว่าไม่มีเพราะรถไฟท้องถิ่นเขาไม่มีไงไอ้ที่เห็นวิ่งวิ่งอยู่รถไฟมาจากกรุงเทพทั้งนั้นเลยเออแล้ววันนี้ก็เลทต้องออกเก้าโมงห้าขึ้นจอไว้เป็นเก้าโมงสิบห้า
เหรอ? อันนี้ อืม แล้วเขาติ้งหนึ่งตั้งนาน <laughs> เราก็รีบจะตาย
คือ ติ้งหนึ่งนี่คือตามระบบอัตโนมัติตามเวลาแต่ว่ารถไฟเลทไม่ตามเวลานั่นเอง
อ๋อติ้งหนึ่งเสร็จปุ๊บเราตื่นเต้นมาถึง เอ้า มาแล้ว เอ้า ไม่มาสักทีวะ
เดี๋ยวตอนขึ้นจริงจะเป็นยังไง <laughs> แต่นี่เป็น Special Express แล้วนะ คือดีที่สุดแล้วอะจากดูในตารางนะ มันมี Special Express มี Express เฉยๆ มี Diesel รถพัดลมธรรมดา แต่ถือว่าถูกแล้วล่ะ ราคา ห้าสิบ บาท Special Express
จากลำพูนไปลำปาง ตึงหนึ่งละ ตึงหนึ่งละ ตึงหนึ่งรอบที่สอง
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ไม่มีตู้เสบียง
ลำพูน เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
อ๋อ
กำลังจะมา
เลขที่ แปด ต้นทางจากสถานี เชียงใหม่ ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สอง ขอบคุณค่ะ
ที่สอง ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบสองนาที เขาจะมา เก้าโมงสิบห้า คือจริงๆแล้วในเว็บบอกว่า
อืม
เก้าโมงห้านาที
ก็ อืม
ทิปในการนั่งรถไฟก็คือไม่ต้องรีบมานั่งรอที่ชานชาลานะ โน่นไปนั่งรอร่มๆตรงนั้น แล้วเดี๋ยวรถไฟมาแล้วเราค่อยเดินมาไม่ต้องมานั่งรอร้อนๆแบบนี้
อืมอย่า
เข้าใจไหม
อย่าเอาแบบต่างประเทศนะ มันคนละระบบกัน
ไม่ต้องตรงเวลามาก เอ้ย รถไฟน่ารักอ่ะ ไหน อันนี้มันเป็นเลขสองไม่ใช่เหรอ เขาบอกเขาคันหนึ่ง
ไปเลยพี่ขึ้นไปเลย
อ๋อ ขอบคุณมากๆค่ะ น่ารักมากอ่ะ ช่วยยกกระเป๋าด้วย ถ้าอยู่ต่างประเทศนี่ห้ามให้ใครยกนะ จะบอกให้ อ๋อนี่ไงมันมีข้างบนให้วาง
หกสามหกสี่จะบ้า
อ๋อก็มีคนนั่งแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้นี่นี่เนี่ย
เออฟัง
เออ ได้ที่นั่งตรงนี้พอดีเลย มีที่วางกระเป๋า แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตรงนี้นะ ก็ต้องวางข้างบนตรงนี้ ยกขึ้นไป นั่งสบายมากเลย หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ขายมาม่าด้วย แสดงว่าอันนี้คือรถไฟญี่ปุ่นแน่เลยเนอะ นี่นี่มันมีที่เหยียบด้วย แสดงว่าไอ้เก้าอี้เนี้ยมันหมุนได้นะ
ดี
เหยียบตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเก้าอี้เนี้ยหมุนมาหันหน้าเจอกันคุยกันไง รถไฟญี่ปุ่นเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปี
เขาเขาคงบริจาคให้เรามั้ง
สถานีขุนตาล ตอนนี้ก็กำลังจองโรงแรมบนรถไฟ
โรงแรมอยู่บนรถไฟอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ยังไม่ได้จองโรงแรม
มาจอง
ก็เลยมานั่งจองตอนนี้
ตกลงคุณสองคนนี่เดินทางมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาบางทีเรายัง
ไม่ทำอะไรล่วงหน้าซะหน่อยเหรอ
เรายังไม่ชัวร์ไง ว่ามันจะมีรถไฟไปหรือเปล่า เราก็เลยต้องให้ชัวร์ก่อนว่ามันมีรถไฟไป
เออ
แล้วเราค่อยจองโรงแรม อ่ะจองสิ ถึงแล้ว มาเลทแต่ถึงตรงเวลานะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วอ่ะ ลงจากรถไฟแล้ว สิบโมงสามสิบแปด อันนี้ขายตั๋ว นี่คือด้านหน้าก็จะมีรถสองแถวเป็นแบบรถเหมานะ มายืนรอ กะว่าจะเดินไปดูไอสถานีขนส่งก่อน ก็จะมีพี่แท็กซี่เขาก็ค่อนข้างตื้อหน่อยๆ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟแล้วก็เดินมาที่วงเวียน วงเวียนชามไก่อะ <laughs> มีชามไก่แล้วก็มีมังกรทอง ไม่ใช่มังกรต้มนะ เดินมาอยู่ดีๆก็มีคนญี่ปุ่นสองคนอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเดินตามมาเฉยเลยอ่ะมาเป็นกิโลกิโลเลยนะ ที่สถานีรถบัสที่ลำปาง แต่เราจะไปที่ตากต่อก็จะมีอันเนี้ยอีสานทัวร์ก็โทรไปก่อน เราตั้งใจจะไปตอนช่วงสิบ สิบเอ็ดโมงก็มาซื้อตั๋วณวันที่เดินทางเลยก็ได้ อันนี้เป็นรถตู้ ตรงนี้ก็มีนะ Green Bus อันนี้เป็นไปทางอีสาน อ๋อนี่ไง อันนี้ก็ตากก็มีพิริยะทัวร์มาระยะทางใกล้ๆอ่ะก็สามารถซื้อตั๋วณวันเดินทางก็ได้ ไม่ต้องจองไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครเอาชัวร์ก็มาจองไว้ก่อน เพื่อจะได้ชัวร์แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยาก flexible ก็ มาซื้อวันที่เดินทางก็ได้ เดินลากเป๋ามาแบบนี้ จากสถานีขนส่ง เดินจากสถานีรถไฟมาขนส่ง แล้วก็จากขนส่งมาที่โรงแรม มาถึงโรงแรม บี ทู ที่ลำปาง แต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้ เพราะว่ามาเร็วไปหน่อย อร่อยมากนะหมูทอดเจ้าดัง ที่ลำพูนนะ แต่มากินลำปาง
สีเขียวแล้วดึงอ่ะ เอ้ยก็เปิดเป็น
ได้ห้องใหม่แล้วที่ลำปาง โรงแรม บี ทู คืนละ ห้าร้อยสี่สิบบาท อยู่สองคืน เตียงคู่เขาเรียกอะไร
นะทวิน
twin bed วิยุง มียุงตายอยู่สองตัว แสดงว่าเขามาฉีดไบกอนแน่เลย ไม่ก็ฉีดอะไรบางอย่างที่ทำให้ยุงตายอ่ะ <laughs> ก็ห้องก็ ไม่ได้ใหม่มากนะ โดยรวมก็โอเคนะ กลางๆ แชมพู ยาสระผม สบู่ด้วย แล้วก็มีที่แขวน มีหน้าต่างอยู่จึงนึง ไม่เห็นวิวอะไรเลย ทำไมขอเก้าอี้โรงแรมไปแต่ละที่ เขามีแค่อันเดียวอะทั้งๆที่มันมีพักสองคนเขาน่าจะให้เก้าอี้สองตัวนะ จะข้ามไปที่ซอยนั้นอะมีรถมาด้วย แม้แต่ถ้าเปลี่ยนร่มได้นี่ก็ดีเลยนะ
นั่นก็มี
เนี่ยเป็นร่มวิริยะประกันภัย <laughs> ถ้าเป็นร่มแบบชาวเหนือเขาเรียกอะไรนะ ร่มแบบกระดาษสาเนาะ เออเนี่ยถ้าเป็นร่มสวยๆก็ดีสิ ว่า เสียดายจัง นี่ไงเขามีที่รองขี้เห็นไหม โอ้ยอุดมสมบูรณ์จังเลยเนาะ ได้กินเยอะจังเลยอ่ะ ใครจะมาขึ้นมาตรงนี้
นั่นน่ะสิ
เขาเป็นวินหรือเปล่า แบบเหมือนเหมือนเข้ามาลงอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยขับไปที่ตัวเมืองไง
อ๋อ เออไม่เห็นมาเรียกเลยแสดงว่า
ถ้าเกิดว่าเขาทำงานอยู่เขาอาจจะเรียกแขกแล้ว แต่นี่เราเดินผ่านเขาไม่เห็นเรียกเลย ที่ลำปางทางเท้าก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นหรอก มันก็ยังเดินได้อะแล้วเวลาเราจะข้ามถนนน่ะ เนี่ยมันมีทางม้าลายเว้ย เกาะกลางอะแล้วก็มีต้นไม้อะมันทำให้เราเป็นที่จุดพักใช่ป่ะแล้วเราสามารถจะข้ามถนนไปฝั่งนั้นได้ง่ายขึ้น
เออ ในใน
ต่อให้ถนนมันใหญ่แต่เราข้ามง่ายนะ
ในจุดนี้ถือว่าดูแลดีกว่าเชียงใหม่
มีถังขยะด้วย
เออถังขยะก็มีผ่านมาทั้งเชียงใหม่ทั้งลำพูนไม่มีถังขยะทางเท้าที่ขาดการดูแลก็คือทางเท้าแตกกอหญ้าแทรกขึ้นมาตามกระเบื้องซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปในเชียงใหม่และภูเก็ต ทั้งสองเมืองนี้เหมือนกัน คือทางที่คนจะเดินก็ต้องมาหลบหญ้า คาดไม่ถึงว่าที่นี่จะทางเท้าดี
ทำไมมีแต่เพลงแบบว่าสมัยก่อนแบบรุ่นแม่อะไรเงี้ย
เออ
ตรงนี้เป็นหอนาฬิกาประจำเมืองลำปาง อีกสิบนาทีห้าโมง ก็จะเดินตรงไปตรงนั้นเอ้ยตรงนั้นวะ เดินจากวงเวียนหอนาฬิกาลำปาง แล้วก็เดินเข้ามา ก็จะเป็นถนนแบบนี้ เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ ทางเท้าเนี่ยเดินได้ตลอดนะ ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะบ่น เดินได้เรื่อยๆ ทำไมที่ลำปางมีอารมณ์กลิ่นน่ะ ของความเป็นจีนๆ ร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็มีชื่อแบบจีนๆ เอ้ยหรือว่ามันจะตรุษจีนวะ เกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยว
อะไรเขามาตั้งแค่ช่วงตรุษจีนแล้วเขาก็ไปเหรอ อันนี้เดาคนจีนสมัยก่อนถูกผลักจากเชียงใหม่มาอยู่ที่นี่
หรอ
เพราะเชียงใหม่ไม่ค่อยเห็นความเป็นจีนเท่าไหร่ หมายถึงว่าคนจีนที่อพยพมานะที่มาอยู่ภาคเหนือ
คนส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยววัดกันใช่ปะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเราสองคนไม่มีเป้าหมายในการเที่ยววัดเลยนะ เพราะว่าเราแต่งตัวส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กางเกงขาสั้น แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อย
ด้วยความจำกัดของพื้นที่กระเป๋าและความไม่แน่นอนของแผนการเดินทาง ฉะนั้นเสื้อผ้าก็ต้องเป็นแบบว่า
ซักง่ายแห้งง่าย
ซักง่าย ใช่ ขายาวๆอะไรพวกนี้ไม่เหมาะกับอากาศร้อนด้วย
กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ตลาดเพื่อที่จะหาอะไรกิน แต่ระหว่างทางมันก็ยั่วยวนหลายร้านอยู่เหมือนกัน แต่เราก็จะอดใจไว้ไปกินที่ตลาด
ซึ่งไม่รู้มีอะไรบ้าง
เนี่ยเห็นปะมีความเป็นจีนๆปะเนี่ย เนี่ย ชื่อก็จีนเห็นปะอาจจะเป็นคนจีนที่โดนไล่ที่มาใช่ปะแล้วคนจีนเขาก็ขยันไง
เออ
เขาก็เลยแบบเจริญมากกว่า นี่ไงตลาดสด โห ตลาดสวยจังเลยอ่ะ เวลาเราไปภูเก็ตเราจะได้ยินชื่อร้านเป็นอาโก
คือแทนผู้ชายนะนู่นนั่นนี่
ขึ้นต้นด้วยคำว่าโกอะแต่ที่ลำปางนี่จะขึ้นต้นด้วยคำว่าแม่กิม
กิมนี่น่าจะแปลว่าทอง
โหอยากกินอ่ะ ไม่มีถ้วยอ่ะ รถมา เข้ามาดูในตลาดสิ โห ตลาดใหญ่โต อ๋อ เป็นตลาดสด ขายผัก ขายของแห้ง ฟู้ดคอร์ท แต่ว่าของใสเปิดตอนเช้าเนอะ โอ้ ข้างในเป็นตลาดหมดเลยว่ะ นู่นก็ตลาด เออเออไปเราไปเดินดูกันไหม แล้วเราก็จะหลงอยู่ในเนี้ยนะ เชื่อไหม เราจะออกไม่ได้
เออ เฮ้ยเดินขอบนอกไม่รู้เลยนะมีอันนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบซื้อกลับบ้านมากกว่า โห
วนทางนี้เสร็จแล้วก็
หลงแน่เลยอ่ะ ปลาสลิด หมึกย่าง โรตี ส้ม ขนมครก มะพร้าวยี่สิบห้าเองว่ะ เฮ้ย ทำไมถูกจังอ่ะ เอาสองถุงค่ะ เจอแล้ว ร้านนั่งกิน เพียบเลย ข้าวมันไก่ โห ทำไมชามใหญ่จังอะ ข้าวยำไก่แซ่บเหรอ
ห้าสิบ
โห ใหญ่จังเลย กินเต้าหวยแล้วก็เต้าทึง ตรงนี้เป็นตลาดเทศบาลศาลหลักเมืองแล้วก็พิพิธภัณฑ์ลำปาง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา วันนี้ก็เดินไปดูริมแม่น้ำก่อน อยากมาอยู่ที่นี่จังเลยเนี่ย อุดมสมบูรณ์ราคาถูก ว่าแต่ข้างบนน่ะ มันเป็นรังนกหมดเลยนะ เนี่ยเป็นบ้านนกหมดเลยอ่ะ มันมีความเป็นท้องถิ่นนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวมีบ้านไม้ด้วยอ่ะ น่ารักดีเนอะ
นี่คือ เขาบังเอิญยังเหลืออยู่หรือทางการอนุรักษ์
เขาบังเอิญเหลืออยู่ เนี่ยมันมีถนนอยู่มันก็น่าจะเดินได้ใช่ป่ะ ได้นี่ไงนี่ไงมีรถมันนี่ไงนี่ไงมีรถมอเตอร์ไซค์ มันต้องเดินได้เด็เนี่ย นี่ไง โอ้สะพานสวยเฮ้ยสวยเนาะ เฮ้ยที่นี่ดูดีว่ะเนี่ยดูดิเขาทำไอ้กระถางตรงนี้ข้างทางด้วยอ่ะ
เออ เออ
แล้วให้เดินเลียบด้วยนะเนี่ยเนี่ยให้เดินเลียบแม่น้ำด้วยอ่ะแล้วก็สะพานเขาสวยด้วยเนาะ
เออมันต้องอย่างนี้สิไม่ได้ต้องเอา
เห็นนะ
perfect นะเอาขอให้มีแล้วก็สะอาดก็แค่เนี้ยไม่ต้องทำหรูหราก็ได้
ใช่ แล้วมีบันไดให้ลงไปตกปลาด้วยอ่ะแล้วแม่น้ำเขาไม่เน่าด้วยนะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่า
เขาต้องเก็บสิอยู่ดีๆมันจะสวยอย่างนี้ได้เหรอ
จังหวัดอื่นรีบไปเรียนแบบ
จังหวัดตัวอย่างลำปาง <laughs> โอ้โหถ้าเกิดว่าตรงแถบๆนี้นะมันมีร้านอาหารนะเป็นตลาดอะไรตรงเนี้ยมันน่าจะดีนะ อันนั้นคนหรือว่าอะไรอ่ะ เขกหัวหน่อยดิ ไปคุยกับเขาหน่อยดิ
รูปปั้นรูปปั้น
<laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันรวม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยว
สุ่มก่อน
เดี๋ยวมันล้ม มันไม่ล้มใช่ไหม แต่ทำไมตอนกลางคืนมันเงียบจังเลยอ่ะ
อืม
แสดงว่าไม่ใช่เป็นแหล่งการค้าใช่ไหม
คน อืมรีบกลับบ้านนอนเถอะ
ทำไมทางเข้ามันเล็กจังวะ
เซ็นทรัลในซอกเหรอทางออกด้านหลังเฉย
ถนนทางเข้าโรงแรมสว่างไสว
ๆอืม
ไม่มืดด้วยตอนแรกกำลังกังวลอ้าวเออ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 
อืม อืมแต่มีหมา
<laughs> มีหมาช่วยเฝ้าไง ตอนแรกกำลังกังวลว่ามันจะมืดปะวะ เอ้ยไม่มืดว่ะ
อ๋อเปลี่ยวใช่ไหม
เออเปลี่ยวไหมอย่างเงี้ย ไม่เปลี่ยวเลยมีร้านหมูกระทะ
ดี